ได้กระดิ่ง ได้กระดิ่ง นะคะ เพราะว่าตัวนี้ เป็นรุ่น
วันนี้เราจะพามาทดสอบการทำงานของรถตักล้อยาง
เป็น
HITACHI นะคะ คันนี้จะเป็น HITACHI รุ่น ZW สองสองศูนย์ เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่เลยค่ะ ถ้าเทียบเป็นโคมัสุเนี่ยก็จะเทียบเท่ากับโคมัสุ WA สามแปดศูนย์ หก นะคะ หรือว่าถ้าจะเทียบกับ Caterpillar เนี่ยก็จะเป็น Cat รุ่น เก้าห้าศูนย์ H ปีผลิตของเขานะคะก็คือปี สองพันสิบสอง ค่ะ คันนี้ก็คือเก็บสีรอบคันมาเรียบร้อยแล้ว สภาพเนี่ยค่อนข้างสวยมากๆเลย แล้วก็เป็นรถที่นำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยค่ะ น้ำหนักรถของเขานะคะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ ตัน แล้วก็เครื่องยนต์ที่วางอยู่ในรถคันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ Isuzu เอ เอช หก เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ วาย ดับเบิลยู ที ศูนย์สาม นะคะ เป็นรถที่ถือว่าค่อนข้างใหญ่ กำลังเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดแปด แรงม้านะคะ เดี๋ยวช่างก็จะทดสอบการทำงานให้ดูนะคะ เบื้องต้น แล้วก็ถ้าลูกค้าที่สนใจต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวมีฝ่ายขายติดต่อกลับไป หรือว่าถ้าอยากจะเข้ามาทดลองด้วยตัวเองเนี่ย ก็คือสามารถมาได้ที่บริษัท P&P นะคะ ถนนบางนาตราด กมสามสิบเอ็ด บริษัทเราเนี่ยก็คืออยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ
มาลองได้
ติดถนนบางนาตราดเลย เดินทางมาง่ายมากๆเลยนะคะ
ถนนบางนาตราดกมสามเอ็ดค่ะค่ะค่ะ โอเค ค่ะถนนบางนาตราดเลยนะคะลูกค้าถ้าลูกค้าขับรถมาเนี่ยก็คือโหไม่เห็นรถเนี่ยคิดว่ารถ เดี๋ยวเข้ามาเจอรถเราเลยนะคะ เจ็ดวันเปิดเจ็ดวันเลย เปิดเจ็ดวันนะคะสะดวกวันไหนมาได้ทุกวันเลยนะคะ เสาร์อาทิตย์เราก็ไม่หยุดนะคะ มีช่างมีฝ่ายขายบริการลูกค้าตลอด อยู่กันครบทีมเลยนะคะ